มนุษย์มีจิตวิญญาณ เมื่อใดสิ้นลมปราณ จิตวิญญาณไปอยู่ที่ไหน มนุษย์เมื่อตายแล้วภายใน 49 วัน วิญญาณผู้นั้นก็จะไปรายงานตัวยังยมโลกหรือนรกภูมิ ผู้ที่ตอนมีชีวิตประกอบแต่กรรมดี พอไปถึงยมโลก เทวทูตก็จะพาไปส่งที่บนสวรรค์ ส่วนผู้ที่ตอนยังมีชีวิตอยู่ชอบทำกรรมชั่ว กรรมนั้น คนนั้นก็ต้องเป็นผู้รับ ต้องถูกส่งไปจองจำที่นรก และเสวยทุกข์ทรมานถึงตอนนี้ จึงเพิ่งรู้ว่าพอมัจจุราชมาหา ทุกอย่างพาไปไม่ได้ มีแต่บาปกรรมติดตัวเท่านั้น แต่สำนึกได้ก็สายไปแล้ว จึงขอแจกแจงความแตกต่างชีวิตหลังความตายของวิญญาณผู้ประกอบกรรมดีและกรรมชั่ว เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจชาวโลกดังต่อไปนี้ 7 วันรอบแรก วิญญาณผู้ตายต้องเดินผ่านดงหมาป่า ซึ่งมีฝูงหมาป่าดุร้าย เหมือนเสือขวางทางอยู่ เมื่อวิญญาณบาปไปถึงก็เกิดความหวาดกลัวไม่กล้าเดินต่อไป ฝูงหมาป่าก็เข้ารุมตะล่อม กระโจน และขย้ำขบกัดวิญญาณบาปจนเลือดท่วมตัว กรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทุกขเวทนา ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดีเมื่อมาถึงดงหมาป่า ก็จะมีหมู่เทวทูตมาคอยพิทักษ์คุ้มครองพวกหมาป่า ได้แต่มองนิ่งเฉยไม่กล้าทำอะไร จึงผ่านไปได้โดยปลอดภัย และอีก 7 วันรอบที่สอง เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงด่านประตูผี เจ้าหน้าที่ผู้รักษาด่าน เมื่อเห็นเป็นวิญญาณบาป ก็จะทุบตีทิ่มแทงอย่างไม่ปราณีปราศัย และยังมีพวกเจ้ากรรมนายเวรพากันตามมาทวงหนี้เวรกรรม ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดีเมื่อมาถึงด่านประตูผีจะได้รับการต้อนรับให้ผ่านไปโดยดี และเมื่อครบ 7 วันรอบที่ 3 เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงยมโลก ถ้าเป็นวิญญาณบาปก็จะถูกล่ามโซ่ตรวนนำไปอยู่ตรงหน้าหอกระจก ส่งกรรมภาพการทำบาปต่างๆ ก็จะปรากฏขึ้นเองอย่างอัตโนมัติ เหมือนกับการฉายภาพยนตร์เสร็จแล้ว ก็จะถูกคุมตัวไปรับการพิจารณาโทษ ถึงตอนนี้วิญญาณบาปจะเริ่มสำนึกผิดแต่ก็สายไปเสียแล้ว และส่วนวิญญาณบาปผู้ประกอบกรรมดีเมื่อมาถึงแห่งนี้จะได้รับการต้อนรับอย่างดี มีเจ้าหน้าที่พาไปท่องเที่ยว นรกขุมต่างๆ และดูสภาพของญาติมิตรที่ทำบาปกำลังรอคอยการพิจารณาตัดสินความผิด และเมื่อถึงรอบ 7 วันที่ 4 มาถึงภูเขากระดาษเงินกระดาษทอง การจะขึ้นไปบนภูเขากระดาษเงินกระดาษทองนี้ยากลำบากมาก ภูเขากระดาษเงินกระดาษทองนี้ คือกระดาษเงินกระดาษทองที่คนในเมืองมนุษย์ หลงงมงายเผาส่งไปให้กองสุมทับถมกันจนเป็นภูเขาเหล่ากอ ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วแม้ผู้ตายจะได้รับก็ไร้ประโยชน์ ส่วน 7 วันที่ 5 วิญญาณผู้ตายมาถึงหอดูบ้านเดิม ได้เห็นลูกหลานคนในครอบครัวต่างไว้ทุกข์ด้วยความเศร้าโศกและเสียใจ ถึงตอนนี้จึงเริ่มรู้ว่าอยู่กันคนละภพภูมิ ไม่อาจกลับไปได้อีกแล้ว ได้แต่อาลัยอาวรณ์ 7 วันที่ 6 เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงตำหนักที่ 6 ยมบาลตำหนัก 6 จะสั่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายควบคุมบัญชี ตรวจดูบาปบุญที่ผู้ตายได้สร้างสมตอนมีชีวิต หลังจากนำบาปและบุญหักลบกันแล้ว ถ้าฝ่ายบุญมีมากกว่าฝ่ายบาป ก็จะให้ไปจุติยังสุคติภูมิ ถ้าฝ่ายบาปมีมากกว่า จะส่งไปยังนรกภูมิ เสวยทุกขเวทนา และ 7 วันที่ 7 นี้เป็น 7 วันสุดท้ายของ 49 วัน เมื่อวิญญาณผู้ตายไปถึงตำหนักที่ 7 ยมบาลตำหนัก 7 ก็จะสั่งเลขาให้ตรวจสอบดูว่าผู้ตายตอนมีชีวิตอยู่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมากหรือไม่ ถ้าได้ถือศีลกินเจงดฆ่าสัตว์ก็จะระงับโทษ หากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อความสนุกไม่ใช่ฆ่าเพื่อปากท้องก็ให้เพิ่มโทษอีก1เท่า ข้างต้นนี้คือชีวิต 49 วันหลังความตายซึ่งผู้ตายทุกคนจะต้องประสบพบผ่าน และขอให้ทุกท่านที่อยู่บนโลกใบนี้ประกอบกรรมดีเพื่อไปสู่ภพภูมิที่ดี